สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์นะจ้าทุกคน มื้อนี้พามากินข้าวเช้านะจ้าทุกคน ขณะนี้เวลาเกือบจะบ่าย 3 แล้วเนาะจ้าทุกคน <laughs> แม่ก็หากะฟื้นเนาะ ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้าทุกคน มา มากินข้าว ข้าวเหนียวนึ่งเต็มติ๊บ มื้อนี้เมนูแกงไก่เนาะ เห็นอยู่บ่ <laughs> แกงไก่ แกงไก่พันธุ์เนาะ แกงไก่พันธุ์นี่ล่ะ เสิร์ฟอันวุ้นเส้นเนาะ แล้วก็มีแจ่วกะปิหน่อยนึงเนาะ เหลือเมื่อวานนี่ มาทุกคน มาแซ่บๆนำกัน เกือบจะบ่าย 3 แล้วเนาะ นี่ก็เป็นข้าวเช้า ข้าวเช้าของแม่นะจ๊ะ หากะตื่นเนาะ ตื่นแล้วก็อาบน้ำ อันนี้แกงไก่นี่ยายเอ็ดเนาะ ยายเป็นคนเอ็ด แม่ตื่นมาก็อุ่นแล้วก็กิน พอดีแม่อันไปขายของหมอลำเนาะ มาสอดแจ้ง มาแล้วก็เพื่อละเม้นของ เพื่อได้นอนแจ้งพอดี แม่ก็นอน นอนแล้วก็หากะฟื้นนี่แหละ ตื่นมาประมาณเกือบบ่าย 2 เนาะ ก็อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็กินข้าว ข้าวเช้า ส้มหมู ชิมก่อน ซื้อมาแต่งานหมอลำ คิดเยอะ ปิ้งบักเหยอะเลยทุกคน มาเด้อ มาแซ่บๆนำกัน เห็นอยู่บ่ ไม่ได้ทอดเลย กินดิบเลย อานนท์ก็อยู่เนอเฮือนเนาะ อยู่กับยาย มาขอกินข้าวก่อน หิวแฮงเส้น ตอนแรกว่า ตื่นมาว่าละกินผัด ยังมีเยอะเนาะ เฝออาบน้ำมากินโลด หิวเส้น หนาวหนาวทุกคน ไปขายของงานกลางคืนก่อน โอ้ย ทรมาน หนาวแฮง แบบเย็นแบบ จักละว่าเลยเนาะ หน้าแม่น่ะเย็น หน้าจนมึน มันเย็น ช่วงนี้หนาวเนาะ หนาวแฮง นครพนมแฮงหนาว 10 กว่าองศา ช่วงแบบตี 2 ไปนี่ โอ้ เสื้อแขนยาวเอาไม่อยู่ มันเย็นหน้าเนาะ เย็นหน้าเย็นมือ ส้มหมูแซ่บๆ นะ พอดีกินเลย มีแจ่วกะปิกินแล้วเมื่อวานนี้เนาะ มีเยอะ หิว ตอนแรกว่าเราไม่ถ่ายคลิป บัดนี้แบบได้อาบน้ำแต่งตัวแล้วเนาะ ก็เลยถ่าย ช่วงนี้ก็แม่ก็จะไปแต่แบบงานหมอลำเนาะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นแม่อยู่ตลาด อาบน้ำอุ่นหลายก็หน้าก็จะลอกเลย ทาครีมก็เอาไม่อยู่ พอดีอัน ซื้อไก่พันธุ์ไว้ให้เด็กๆ เนาะ ยามเพิ่นจะทอดเจอพี่เหลือไปนี่นะ ไม่ได้ซื้อไก่บ้าน ได้แล้วก็เลยมาแกงใส่วุ้นเส้น อาจจะเสียงค่อยจักหน่อย แม่ไม่ได้เว้าดัง <laughs> เดี๋ยวอันนั้นมันออกมากวน ช่วงนี้ก็จะถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปตามงานหมอลำให้ทุกคนเบิ่ง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายหมอลำ เพราะว่าช่วงที่หมอลำเล่นน่ะ แม่ก็ยะขายของเนาะ ค้าขายของ แม่จะถ่ายช่วงแต่เว็น ช่วงยังบ่มีลูกค้า หาเลาะถ่ายเนาะ คลิปกะลงแด่ไม่ลงแด่เนาะ ตามสถานการณ์ ตามสถานการณ์ คือไปฮอดค่ำ ไปฮอดงานค่ำหลายก็มีได้ถ่าย มื้อนี้ฟ้าว ฟ้าวตั้งร้าน แบบตั้งร้านแล้วผัด ลูกค้าผัดมาไปเลยนะ มันแบบ ที่พอได้ถ่าย คันมื้อได้ไปแต่เว็น ได้ตั้งร้านแล้วก็พอมีเวลาเลาะถ่ายเนาะ ลม ทั้งลมทั้งหนาว กินตอนหิวเนาะ กินเพื่อก็แซ่บ เหมือนแม่อยู่กลางทุ่ง ลมแฮง ลมอย่างแฮงเลย เด็กน้อยก็มาเล่นอยู่อันในเฮือนเนาะ มันหนาว มันร้อนบ่อุ่นแน่ ไก่พันธุ์ก็แซ่บอยู่เนาะ มาแกงก็ได้ ยายแกงเสิร์ฟผักโบ เสิร์ฟผักโบ เสิร์ฟวุ้นเส้น แซ่บๆ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้นั่งกินตำบักหุ่ง เพราะว่า ไปกินตามงาน ไม่ได้ถ่ายคลิป แต่บางเทื่อก็อาละถ่ายให้เบิ่งอยู่ <laughs> เบิ่งความทุกข์ยาก ความลำบากเนาะ ขายของงานกลางคืนเนาะ เพื่อว่าสบาย เมื่อยก็เมื่อย อดหลับอดนอน โอ้ย เฮ็ดแนวเลยเนาะ เมื่อยไปเลยก็ต้องทน <laughs> แต่ละมื้อกะ แม่ก็นึ่งข้าวไปเด้ นึ่งข้าว อันยายนึ่งข้าวหื้อเนาะ ก็เอาติบข้าวไปคู่มื้อ ยังบ่ทันได้อิ่มนะ แต่ว่าจะส่งท้ายซะก่อน มันอัน คลิปมันเหิง คลิปมันยาวโพด กำลังแซ่บ ส่งท้ายด้วยไก่ ไก่ตอนนี้เนาะ มีแต่เนื้อล้วนๆ พ่อบ้านโทรมา เอาละจ้ะทุกคน คลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้เนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ